มาพี่น้อง มื้อนี้มาคุยกันเรื่องนี้เนาะ มีน้องคนหนึ่งเนาะ เข้ามาให้ป้าแก้วลองถามพี่น้องว่า สมมุติว่า บ่สมมุติละ ชีวิตจริงลาวเลยล่ะว่า ลาวมีแฟนเนาะ ต่างชาติ แล้วบัดนี้ แฟนก็มาหามายาม แล้วบัดนี้ ทุกครั้งที่ไปต่างประเทศ เธอจะต้องได้ลาออกจากงานซุเทื่อเนาะ แล้วบัดนี้เธอก็เลยว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิบอกให้แฟนให้ซัพพอร์ตตรงจุดนี้ให้เธอได้ เพราะว่าก็ฮู้ว่าไปแล้วแฟนก็บ่ได้ร่ำรวยอิหยัง แฟนก็เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาเนาะ เธอก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดป้าแก้ว ให้ปรึกษาแหน่ เพราะว่าแฟนบอกว่าคันสมมุติว่าไปต่างประเทศเนี่ย มันจะคุ้มกว่า แฟนบอกแบบนี้เนาะ ที่รัก can you come cut this for me please? มันจะคุ้มกว่าการที่เขาจะมาเมืองไทยเนี่ย ขอโทษ <laughs> เปลี่ยนสาย Apple Watch ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าแฟนบอกว่าเวลามาเมืองไทยเนี่ย เขามาได้แค่ 15 มื้อหรือเต็มที่เลย 28 มื้อ อาทิตย์เดือนหนึ่งเนาะ แล้วค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าหยัง ค่ากินอยู่มันแพง แล้วคันสมมุติว่าเธอเดินทางมาประเทศเขาเนี่ย เธออยู่ได้ตั้ง 6 เดือน เขาบอกแบบนี้เนาะ แล้วมันคุ้มกว่า แล้วค่าใช้จ่ายมันก็บ่หลาย เพราะว่าบ่ต้องไปเช่าโรงแรม บ่ต้องไปหยังเนาะ กินอยู่กับเขาเลยเนาะ แล้วบัดนี้เธอก็ว่าซุเทื่อที่ไปเนี่ย เธอต้องได้ลาออกจากงานซุเทื่อ แล้วกลับมาปึ๊บ มาเริ่มต้นเฮ็ดงานจั่งซี้ มันก็ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้ลาออกอีกแล้ว ทุกครึ่งปีจั่งซี้นะ เธอก็เลยว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีวิธีการคุยกับแฟนเนาะ เพราะว่าก็บ่กล้าคุยกับเขา พอกลับมาเขาก็ให้เงินติดโตมาก็แค่ 10,000 20,000 ส่ำนี้เนาะ แล้วเฮาสิอยู่จั่งใด โชคดีว่าน้องเนี่ยบ่ได้ไปเช่าอยู่เนาะ เธอพักกับพ่อแม่ แต่ว่าเธอมีแพลนอยากสิเปิด เปิดร้านขายของเล็กๆ บ่ต้องถึงกับซูเปอร์มาร์เก็ต ไอ้ซูเปอร์มาร์ทน้อยๆ เนาะ แต่ว่าคือตามบ้านเฮานั่นแหม ที่ว่าซื้อข้าวซื้อของมา มาขายในบ้าน แล้วก็มีซุมผักซุมหญ้าซุมหยังไปฮับอยู่ตลาดจั่งซี้นะ เธอมีความคิดแบบนั้น เพราะว่าถึงมันจะบ่ได้กำไร กำลีกำไรหลาย แต่ว่ามันก็สามารถ เฮาก็กินอยู่ในหั้นได้เลยจั่งซี้แหม เฮาบ่ต้องไปหาซื้อหาหยัง แล้วแค่เฮาไปซื้อของมาลง เฮาก็เอาผักเอาหญ้าเอาหมูหมากาไก่อยู่หั้นน่ะ มาเฮ็ดกับข้าวกินได้ เธอก็คิดไปจั่งซี้เนาะ แล้วเวลาเธอไปเมืองนอกแบบเนี้ย พ่อแม่กับพี่น้องเนี่ยก็สามารถซอยกันขายได้นะ แต่โชคดีว่าเธอบ่ต้องมีภาระในการที่จะต้องเอาเงินให้พ่อแม่ หรือว่าต้องมาส่งเสียหลานเรียน หรือว่าต้องมาซอยพี่น้องนะ เพราะว่าซุมพี่ซุมน้องก็รับราชการหมดเนาะ เพราะว่าเบิ่งฐานะแฟนแล้วก็บ่ค่อยกล้าบอก บ่ได้ค่อยกล้าขอปานใด ป้าแก้วก็เลยแนะนำว่า เฮาอย่ามาคิดผู้เดียว คันเฮาต้องการที่จะสร้างอนาคตร่วมกันกับเขาเนี่ย เฮาต้องคุยนะ เฮาต้องคุยได้แล้ว เพราะว่าน้องคบหากันกับแฟนนี่ก็เข้ามาปีที่ 3 แล้วนะ แล้วก็ตกงานตลอด ตลอดการตกงาน เธอก็แบมือขอเงินอ้าย ขอเงินเอื้อยจั่งซี้ตลอด เธอก็อยากอายเนาะ ไปสมัครงาน เข้าๆ ออกๆ เขาก็บ่อยากได้เนาะ เพราะว่าเธอบ่ได้อยู่ในตัวเมือง อยู่ในอำเภอแหมเนาะ ในอำเภอหนึ่งของภาคอีสาน ป้าแก้วก็เลยแนะนำว่าเฮาต้องคุย ต้องคุย ต้องบอกเขาว่าเนี่ย เฮาจุดประสงค์แบบนี้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็บอกเหตุผลไปว่าเขาสามารถซอยได้ส่ำใดนะ การลงทุนแบบนี้ป้าแก้วว่าบ่เกิน 50,000 ดอกเนาะ เพราะว่าตีซะ 100,000 นะ คือว่าเฮาบ่ต้องนั่นหลายเนาะ ก็เฮ็ดกับข้าวขายเป็นอาหารตามสั่ง เฮ็ดตั้งที่น้องบอกนะ ขายของเล็กๆ น้อยๆ ขายผักขายหญ้าขายหมูหมากาไก่ไปเนาะ <laughs> แต่ว่าป้าแก้วก็บ่ฮู้เนาะว่าเดี๋ยวนี้เมืองไทยเฮามันสามารถเฮ็ดแบบนี้เวิร์กบ่เนาะ คันน้องคิดแบบนั้นมันก็โอเคอะนะ ตีซะ 100,000 เนาะ ลองคุยกันกับแฟน ป้าแก้วว่าเขาบ่ปฏิเสธดอกนะ ถึงเขาจะบ่มีเงินก้อน เขาก็อาจจะไปหายืมหาหยังมาก็ได้นะ ไปกู้แบงก์กู้หยังมาก็ได้ แต่ว่ามันเงินแค่ 2,000 กว่าปอนด์นะ คัน 2,000 ตีซะ 2,500 ปอนด์ 2,500 ปอนด์นะ ก็บ่หลาย เป็นเงินบ่หลายนะคะ แล้วบ่แม่นสิ 2,500 อ๋อ เย ก็แสนกว่านะคะ 2,500 ปอนด์ เงินอังกฤษเนาะ ก็ถามเขาได้ คันนะคะ คันเขาบ่ซอย คันเขาบ่นั่นบ่นี่บ่ปฏิเสธ ก็บอกอีกทางหนึ่ง คุณต้องจดทะเบียนแต่งงานกับฉัน แล้วก็เอาฉันไปอยู่เมืองนอก ฉันสิได้ทำมาหากินเองได้ ฉันจะได้มีเงินเดือน อย่างน้อยๆก็แชร์ค่าใช้จ่ายกัน แล้วก็ฉันสามารถรับซอยเหลือคุณได้ แล้วคุณก็ซอยเหลือฉันได้ เฮาอาจจะซื้อบ้านหลังเล็กๆ อยู่นำกันก็ได้เนาะ ก็ลองเบิ่ง คันว่าอันนั้นก็บ่เอา อันนี้ก็บ่เอา ให้พิจารณาว่าเฮาสิอยู่แบบนี้บ่ เลื่อนลอยแบบนี้บ่ เที่ยวไปเที่ยวมาเทื่อละครึ่งปี ครึ่งปี เสียเวลาชีวิต เสียเวลาทำมาหากิน อายุเฮาหลายไปเรื่อยๆ นะคะ ลองเบิ่ง อันนี้ป้าแก้วก็เอามาถามให้แล้วเนาะ